สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้มาดื่มกาแฟกับคุณนายคามแล้วก็คุณนายแฟนแกนามสกุลอะไรนะ
ลีลีนาลี
คุณนายลี
อย่าแล้วไม่ต้องเอามา
ไม่
ไม่เขาเรียก
คุณหญิงลีคุณหญิงลีนะคะ
คุณหญิงลีคุณหญิงลี
วันนี้เรามาดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ ก็คือตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงล็อกดาวน์อยู่นะคะ เดี๋ยวนะแป๊บนึง ลองหันข้างทางนี้สิ
สวยมากเลยค่ะเนี่ยสวยมาก
โอ้ทางนี้สวยกว่ารุจี เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่ง โอเค นี่นะคะ สวัสดีค่ะ คุณนายลี ขยับหน้าเข้ามาหน่อย วันนี้เรามาด้วยกันนะคะโบกมือให้ก็ได้ ไม่เป็นไร โอเคค่ะ นี่นะคะ วันนี้เรามาดื่มกาแฟด้วยกัน
ไม่แฟนเขานี่ก็คือหน้าเดิม
อันนี้ชื่อไอศครีมวานิลานะคะ
ๆวานิลาไอศครีมลาเต้ค่ะ
ลาเต้นะคะ ส่วนของคุณนายลีอะไรคะ
ผกซุงอาค่ะนี่ก็ต้องผกซุงอาเต้าตื้อ
ตาตือทันพกสุอานะคะ
อันนี้
อันนี้ชีจือ
ชีจือ
ชามงใช่ไหมชามงนะคะ
ชามง
ก็คือลูกส้มใหญ่นะคะ
ชามง
ส่วนของแม่นาบีนะคะส่วนของแม่นามีอเมริคาโน่ก็คือตอนนี้กำลัง
อเมริกาโน่ค่ะ
diet อยู่ ตอนนี้น้ำหนักก็ลดไปประมาณ4 กิโลแล้วนะคะก็เลย
ตอนนี้อันนี้ก็กลัวได้อดค่ะกลัวอด
หลอนนี่ได้กลัวไดอดนะคะ หล่อนนี่กลัวไดอดก็เลยกินแบบโอ้โหเต็มเต็มเลยนะคะ เต็มที่เลย
อะไร กลัวอด
ไดเอทที่ไหนแล้วอย่างเงี้ย
อีกตอนนี้ไดเอทอันนี้ได
พี่ซอ diet อยู่ นี่นะคะ โอเคค่ะ
คุณซอเขาจะเอาหุ่นเดิม
จะเอาหุ่นเดิมกลับมา
เขาคืนมา
เมื่อเช้ามันยังไม่ได้ดูใช่ไหมคะ โอเค
ก็บอกเอาหุ่นนั้นคืนมาเดี๋ยวนี้
ก็จะประมาณนี้นะคะ
หุ่นเขาสวยมาก
เดี๋ยวดูร้านไปรอบๆนิดหนึ่งนะคะ คือสวยมากเลยค่ะ การจัดตกแต่งของร้านนะคะ ดูนะคะ
ที่นี่ถ้าเรามานั่งเนี่ย
ใช่ เดี๋ยววันหลังจะไปนั่งข้างในนะคะ ดูนะคะ สวยมากเลยค่ะ ดูนะคะ
เนี่ยตรงนั้นเข้าไปนั่งตรงนั้นเขาจะมาฟัง
เขาบอกว่าเห็นตัวหนังสือสีชมพูนั้นไหม เขาบอกว่าที่ชองจูสวยที่สุดค่ะ เขาบอกอย่างนี้นะคะ นี่คือความหมายนะคะ
สวยนะเห็นไหม
ด้านหน้าอันนี้คือด้านหน้า
ตอนเย็นๆอ่ะตอนเย็นๆเขามานั่งกันเลยน่ารักมากเลยอ่ะ
ด้านเข้ามาใช่ ข้างนอกก็มีที่นั่งนะคะ ข้างนอกก็มีที่นั่งนะคะ
กลางคืนเขาจะเปิดไฟนะ
ใช่
เนาะพี่เนาะเขาเปิดไฟนะคะ
ดู เห็นรูปไหมคะ มีหอไอเฟลด้วย มีหอไอเฟลด้วย อยู่ในห้องข้างในนะคะ สำหรับตรงนั้นจะเป็นห้องแบบโบราณ แบบเกาหลีโบราณนะคะคือนั่งพื้นนะคะสวยมากเลยค่ะ
ก็นั่ งพื้นกัน
วันนี้เจ้าของร้านยุ่งนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าบังเอิญมีวัยรุ่นเข้ามาด้วย นอกจากวัยชราอย่างพวกเราแล้วยังมีวัยรุ่นอีกนะคะ <laughs> เราในวัยเหลือน้อยนะคะ
วัยรุ่นเหลือน้อยเรา ค่ะวัยเหลือน้อย เขาไปนั่ง
รุ่นไปหน่อยรุ่นไปเลยนะคะโอเคค่ะ
วัยรุ่นเขาไปนั่งส่วนตัวเขาเปิดทาน
ใช่แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือสวยมากเลย แบบแบบชอบอ่ะ อยากจะแนะนำเลยนะคะ ใครที่อยู่แถวชองจูเนี่ย อยากจะให้มาลองทานที่นี่เลยนะคะ สวยบรรยากาศดีค่ะ กลางคืนก็สวย อันนี้เป็นต้น ซากุระเทียมนะคะ ซากุระเทียมนะฮะ คุณนายลีนี่ก็เล่นแต่ คุณหญิงลีเล่นแต่เกมนะ
เกม
แต่เล่นเกมนี่ดีนะเพราะว่า
รับสมองค่ะ
ใช่ไม่เป็นอัลไซเมอร์ดีนะคะดีนะคะคุณพี่ดีมากเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะมานั่งดื่มชากันแล้วนะคะ เดี๋ยวดื่มไปด้วยกันนะคะ อันนี้ดูของพี่ซอ กาแฟดำค่ะ กาแฟดำนะคะ อันนี้ดูเขาเห็นเรามา3คนเขาก็เลยตัดเลย3ชิ้นแต่อันนี้สงสัยต้องตีกันแล้วล่ะ <laughs> ดูนะคะ อันนี้ขนมไส้สับปะรดดูมา3คนให้แค่2อันเนี่ยสงสัยต้องมีรายการแย่งกันเกิดขึ้นนะคะนี่เป็นของแถม จริงๆเขาคงเห็นว่าเราเป็นชาวต่างชาตินะเนี่ยเขาก็เลยเอาขนมแบบนี้มาให้ไส้สับปะรด แต่เกาหลีนี่ไม่ใช้ไส้สับปะรดนะคะจะเป็นไส้คล้ายๆถั่วแดงนะคะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า KP หรือ เป็นพืชชนิดหนึ่งใช่ไหมที่ KP นี่ก็คือพืชชนิดไหนอะ ที่เป็นน้ำหอมอะเป็นหอมๆอะเป็นเครื่องเทศอะ
อะไร
ไส้ที่อยู่ข้างในไม่ใช่สับปะรดค่ะ
ไส้มันสับปะรดโอ้ไม่ใช่สับปะรดเหรอคะเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าของเกาหลีจะไม่ใช้สับปะรดนะคะ
เดี๋ยวเรียกว่าอะไร
แล้วก็จะมีอย่างหนึ่งก็คือชีสเค้กนะคะ วันนี้พี่ซอจะกินแค่คำเดียวเพราะว่าจะลดหุ่นแต่จะกินคำโตๆ <laughs> โอเคค่ะ
ไม่อยากเชื่อเลย
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะคุณหญิงลีบอกว่าไม่อยากจะเชื่อเลยโอเคเดี๋ยวเรามาดื่มด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่อยากจะเชื่อว่า